อันนี้ช่อง Molly Channel จะทำแข่งกับน้องข้าวเจ้า มาข้าวเจ้านะ Molly เนาะ เนาะ Molly เนาะมองกล้องหน่อยดิมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยมองมองกล้องหน่อยโว้ย ไม่มองกล้องเลยเว้ย ฮะ โอ้ยมองกล้องหน่อยดิจะเป็นยูทูบเบอร์แล้วกะ โอ้โห ไม่มองกล้องเลยฮะ โอ้โหตายละตายละตายละจะเป็นยูทูบเบอร์ได้ไงเนี่ยไม่มองกล้องเลยเนี่ย หืมหืม หืม หืม อืมหนูชื่อ Molly ค่ะบอกเดี๋ยว หนูชื่อ Molly หรือเรียก Molly ก็ได้บอกเนี้ย หืมไหนไหนหันหันหันหน้าสวยดูดิหันหน้าหันหน้าสวยๆดิหันหน้าสวยดิ หันมาหันมาหันหันตรงๆหันตรงๆหันตรงๆอืม Molly สวยนะบอกเนี้ยเอ้ยหาวทำไมอ่ะโอ้ย Molly สวยนะ หนูชื่อ Molly เรียกหนู Molly ก็ได้บอกเนี้ย ยายเรียกมะลิ อือฮึ อืม มะลิตาโต มะลิตาโตอ่าฮะอยู่กับพี่ MK ว่าไงนะหืม หืม หืม พี่ MK กินข้าวอุตะอุตะกัน พี่ MK ข้าวหมด อืมมาโวยวาย